มาจ้ามากินข้าวด้วยกันวันนี้จอยกินข้าวขาหมูจ้ะนะทำขาหมูพะโล้เมื่อวาน มาจ้ามากินด้วยกัน สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะมากินข้าวกัน ข้าวขาหมูเพื่อนๆทำขาหมูเมื่อวานจ้ะทำข้าวขาหมูเมื่อวานเนี่ย เก็บผักคะน้าในสวนนี่แหละจ้ะแดดดีวันนี้ผงมีน้ำลำไยจ้ะลำไยกับมะตูมแล้วก็พุทราแห้งจ้ะน้ำมะตูมจ้ะน้ำมะตูมน้ำลำไยจ้ะเราไม่ใส่น้ำตาลนะเนี่ย วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวนี้เอาส้อมมาด้วยจ้ะปวดฟันเพื่อนๆมันไอ้นี่มันปวดปวดเสียวๆอะฟันอะปวดตั้งแต่เมื่อคืนละหมอฟันร้านหมอฟันที่นี่ก็ไม่เปิดจ้ะไม่รู้มันจะเปิดเมื่อไหร่ในผักในสวนเขียวๆมองดูใครแอบดูเราเปล่าวันนี้กินข้าวรับแสงแดดโทษทีเด้อเขี่ยไปเขี่ยมาอยู่เนี่ยเสียวฟันนี่กินอะไรมันก็ไม่ค่อยอร่อยเนาะเพื่อนๆเนาะปวดฟันเสียวฟันเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมาก มาแต่เช้าเลย ไข่ ไข่เป็ดจ้ะ ไม่แพงไข่เป็ดที่เนี่ย ที่เขามาขายเนี่ย ในตลาดลีดก็เยอะจ้ะนะ ไข่เป็ดเยอะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงนกนะวันนี้เนาะ พูดปุ๊บก็ได้ยินเสียงมันปั๊บเลย ได้ยินปะ พูดถึงก็ได้ยินเสียงเลยเนาะ แมลงหวี่อีก <laughs> แมลงรบกวนฮะ วานจอยตักไปให้เพื่อนแอนดี้ด้วยไง ตักแล้วก็เอาไปไว้ที่หน้า โทรบอกเขาก่อนแล้วก็วางไว้เนี่ยหน้าบ้านเขาจ้ะ เขาชอบกินกัน เพื่อนแอนดี้อะ ตอนพ่อปู่มีชีวิตอยู่อะ พ่อปู่ชอบจ้ะ เมนูเนี้ย ผักในสวนของเราเองเนี่ยแหละเนี่ย เก็บตรงเนี้ย เนี่ย ว่าจอยเก็บเนี่ย หักเอาจ้ะ พอหักเข้าไปมันจะได้แตกแขนงเนาะ อันนี้ยังไม่ได้หักนะ อันนี้ก็หักเป็นบางต้นจ้ะ อันนู้นหักหมดละ ปล่อยไว้ให้มันแตกแขนง แต่ว่าคะน้าปลูกมากก็ไม่ดีจ้ะ ช่วงหน้าร้อนอะ ผีเสื้อมันเยอะ แล้วก็หนอนเยอะจ้ะ ใครกลัวหนอนนี่จอยไม่ชอบหนอนนะ จอยกลัวหนอน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่กลัวก็ปลูกเถอะจ้ะ แล้วแบบว่า มันชอบมาไข่ตามใต้ใบอะ นึกภาพออกปะ ไอเนี่ย ผีเสื้อมันมาไข่ตามใต้ใบจ้ะ ทำให้เป็นหนอน จอยเกลียดหนอนไง จอยไม่ค่อยชอบหนอน มันแบบเนาะ ขยะแขยงอะ มันขยะแขยงอะ มันแบบไม่รู้อะ ไส้เดือนอีกอย่าง งูงั้นน่ะ สัตว์อะไรที่ไม่ค่อยมีขาไม่ค่อยชอบจ้ะ จอยอะต้องเคี้ยวเคี้ยวช้าๆจ้ะ ปวดฟันข้างนี้ไง เพื่อนแอนดี้ชอบน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มข้าวขาหมูเนี่ย ชอบมาก เป็นผู้ชายอะจ้ะ เพื่อนรักแอนดี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆอะจ้ะ เพื่อนเขาสมัยยังเด็กๆ เป็นเพื่อนกันอะ ชอบกินอาหารไทยไง กะปิยังกินอะกะปิยังขอจอยอะ เอาไปทำไมก็ไม่รู้ ไม่ขอแต่ปลาร้าจ้ะ ก็จอยยังไม่เคยให้เขาทดลองปลาร้าไง ยังไม่ได้หรอกของปลาร้าห่วง กินคนเดียวไม่ต้องมีช้อนกลางจ้ะน่าจะบอกไว้ก่อน กินไม่มีใครมาร่วมพาข้าวกับจอยหรอกจ้ะ ปีกมันบินอะเมื่อกี้ ไม่มีใครมากินไอ้พาคำว่าพาข้าวนี่หมายถึง วงข้าวอะจ้ะ ไม่มีใครมาร่วมกินกับจอยอะนะจอยก็กินของจอยอย่างเงี้ยจ้ะ เพราะอย่างเงี้ย ก็ไม่มาของจอยชามเนี้ยของลูกๆกับแฟนก็คนละชามจ้ะ หนังมัน กินเนื้อมันชอบติดซอกฟันเนาะ <laughs> เป็นไหมกินติดซอกฟันมากอะ เสียงรถดับเพลิง รถตำรวจ รถดับเพลิงจ้ะ นานมากแล้วที่จอยไม่เคยได้ยินเสียงนี่ วันนี้ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ เห็นปะนะ รถดับเพลิง รถตำรวจ ไม่งั้นก็รถ ambulance น่ะ รถพยาบาลน่ะ เดี๋ยวเถอะ บินว่อนแถวเนี้ย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะโดน วันนี้เคี้ยวแรงไม่ได้จ้ะ อันฟันตรงเนี้ยมันกระทบกันน่ะ มันเจ็บ วันหลังต้องอมข้าวกินแล้วมั้งเนี่ย ถ้าปวดไม่หายอย่างเงี้ยฮะ หยอดน้ำข้าวต้มอย่างนั้นนะคะ ไอ้ขาหมูเนี่ย ภาษาอังกฤษเดี๋ยวจอยจะเขียนไว้ให้ ไว้ใต้คลิปเด้อเพื่อนๆเด้อ จะเขียนไว้ใต้ๆไอ้เนี่ยจ้ะ ใต้คลิปนั่นแหละ ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันชื่ออะไร เพื่อนๆจะได้ไปถามตามร้าน ถามตามร้านขายเนื้อถูกๆเนาะ แล้วก็มันจะมีตามห้างมอริสันจ้ะ โทษที่กินด้วยเลอด้วย ตามห้างมอริสันมีอยู่จ้ะ สมัยก่อนมันถูกไง ไม่ถึงปอนด์ด้วยซ้ำ ตอนนี้มันก็ขึ้นราคา จอยซื้อมาจากร้านเพื่อนแอนดี้อ่ะ ก็เขาก็ชื่อแอนดี้เหมือนกันแหละ ก็เพื่อนแอนดี้แหละ ไอ้นี่จ้ะ สามขา 5 ปอนด์ 90 จ้ะ มีทุกอย่าง ตีนหมูก็มีจ้ะ หัวหมูก็มี หัวหมู หูหมู มีหมด ตับกงตับไก่ มีทุกอย่างจ้ะ คือเขาขายเนื้อเนาะ ขายเนื้อขายพายอะ หมดแล้วจ้ะข้าว อิ่มละ เป็นคนที่ว่ากินข้าวอะ แค่นี้แหละจ้ะ ไม่ใช่ว่ามานั่งกินแต่หน้ากล้องกินน้อยนะ กินน้อยจริงๆจ้ะ อิ่ม รำคาญแมงวันมากเลยนะ จอยถึงไม่ค่อยชอบทำบาร์บีคิวเพื่อนๆ ถ้าทำบาร์บีคิวเนาะ กว่าเขาจะมาเก็บขยะ ขยะนี่คือแบบ เดือนละครั้งมั้งเดี๋ยวนี้ ถ้าเราทำปงทำปลา ขยะแบบเปียกอะ มันเน่าไง มันเหม็นทีเนี้ย โห แบบเหม็นมากอะ จอยถึงไม่อยากจะทำของพวกนี้จ้ะ เห็นมะตูมไหม มะตูม มะตูม อันแดงๆก็ไม่ใช่เชอร์รี่นะ พุทรา แล้วก็ลำไยจ้ะ มีพี่คนนึงเขาให้มาจ้ะ ไม่ได้ให้มาหรอก แกมาเที่ยวเมืองไทย แกมาเที่ยวอังกฤษจ้ะ นะ แกก็เลยหอบมาฝากจอย ในห่อนะมันจะมีแบบมะตูม แล้วก็ไอ้นี่จ้ะ พุทราตากแห้ง แล้วก็กระเจี๊ยบนะ แต่ลำไยเนี่ยจอยซื้อมาต่างหากจ้ะ จอยซื้อมาตอนที่จอยไปกับน้องแอน ซื้อมา บางทีอยากกินไอ้เปียกข้าวเหนียวเปียกอะ ข้าวเหนียวเปียกใส่เนี่ยลำไยแห้งเนาะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยจ้ะเนี่ย มันหวาน สำหรับจอย จอยคิดว่ามันหวานละ ก่อนจะต้มจอยก็ไปล้างน้ำสามสี่น้ำก่อนจ้ะนะ เผื่อมันมีเศษพุงเศษผงเศษอะไรเงี้ย ล้างออกก่อน แล้วก็ต้ม ถ้าใครชอบน้ำตาลก็ใส่จ้ะนะ จอยไม่ชอบน้ำตาล จอยไม่ได้ใส่น้ำตาลจ้ะ จอยว่ามันมีรสชาติหวานละ แล้วก็ใครอยากเอาเจ๊กฮวยใส่เนาะ ก็จะได้กลิ่นเจ๊กฮวย กลิ่นมะตูมผสมกันหอมดีจ้ะ กินช่วงหน้าร้อนนี่ดีมากเลย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นแหละจ้ะ นานๆทีก็จะเห็นจอยนั่งกินข้าวจ้ะ อาทิตย์ละครั้งเนาะ <laughs> นะ ไม่ได้นั่งกินทุกวันนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้นั่งกินทุกเวลาให้ดูเนาะ ก็คืออาทิตย์ละครั้งอะจ้ะ แต่ว่าวันไหนอากาศแบบไอ้นั่นหน่อยก็อาจจะอาทิตย์ละสองครั้ง อะไรประมาณนี้จ้ะนะ เพราะส่วนใหญ่จอยไม่ค่อยได้นั่งกินข้าวอย่างเงี้ยบางทีจอยตักราดใส่ถ้วยเนี้ยจอยก็นั่งกินอะจ้ะมันแบบ มันดูน้อยเกินมันดูแบบ ไม่น่ากินเนาะมันต้องมีผักเยอะๆเนาะ ผักอ้อมไหมเต็มถาดอย่างเงี้ยถึงจะน่ากินจะถึงจะดูเออชวนให้คนอื่นเขาอยากกินเนาะถ้า ใส่ถ้วยขนาดนี้ยังกับศาลเจ้าไหว้ศาลเจ้ามันก็แบบ มันน่าเบื่อไงเพื่อนๆจอยก็มานั่งบ่นแต่นกบ่นอะไรก็ไม่รู้ทุกวันอย่างเงี้ยนะฟังก็น่าเบื่อมุมเดิมๆเนี่ยนี่ มุมเดิมๆมุมอื่นก็ไม่น่าดูจ้ะมุมเนี้ยน่าดูที่สุดนะมุมนี้น่าดูที่สุด น่าดู ดูผักดูดอกไม้ของจอยด้านล่างนะคะ แต่คงจะมองดูลำบากอยู่หรอก จอยบังหมดเนาะตัวจอยบัง <laughs> ต้องเอียงอย่างเงี้ยฮะต้องเอียงให้ดูเห็นสีเขียวน่ะ เห็นไหมงามแล้วเนี่ย ผักชี ผักชีของจอยเองนี่แหละงามแล้ว นะโทษทีเพื่อนๆนี่ก็ต้น หอม ปูก็ไปกินอยากจะกินก็มาเด็ดเอาจะขี้เกียจเดินไปสวนวันไหนขี้เกียจเดินไปสวนเนาะแบบฉุกเฉินอยากใช้ เราอยากใช้แบบฉุกเฉินอะเก็บตรงนี้ไง พวกผักที่ว่ากินได้ก็เก็บแล้วนี่มันมีต้นไอ้นี่มาด้วยเนี่ย เรนโบว์ชาร์กเนี่ยนะ เนี่ยมันติดมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวคะน้ากินหมดแล้วก็จะเอาต้นนี้ใส่ ให้มันอยู่ต้นเดียวเพราะมันต้องการดินเยอะ แต่ว่าผักฝรั่งส่วนมากมันเหนียวไงเพื่อนๆอันนี้มัน จอไอ้ผักคะน้าบางท่านถามบอกว่า ผักคะน้าภาษาอังกฤษชื่ออะไรอ่ะจอยไม่รู้เด้อเพื่อนๆเด้อ จอยไม่เคยปลูกคะน้าอังกฤษจ้ะนะ จอยปลูกแต่คะน้าไทยเราจ้ะ คะน้าที่เอาเม็ดมาจากเมืองไทยที่ซื้อตามกลุ่ม เมียฝรั่งด้วยกันนี่แหละจ้ะนะเขาเอาเม็ดมาเขาก็แบ่งขายอะไรอย่างเงี้ยซื้อในเว็บไซต์อีบง eBay ก็เขียนภาษาไทยนั่นแหละจ้ะนะ แต่ผักฝรั่งอย่าถามจอยเลยจ้ะจอยไม่ค่อยได้กินผักฝรั่งเท่าไหร่กินแต่แครอทอะแครอทบรอกโคลีถั่วลันเตาฝรั่งอย่างเงี้ยนะมันไม่รู้ว่าชื่ออะไรแหละ เนาะเพราะเราจะไม่ต้องจำเป็นต้องรู้ชื่อมันอะมันในห้างมันรู้ว่าเราจะกินอะไรเราเห็นว่ามันเป็นอะไรก็หยิบใส่กระต้าเลยจ้ะนะ ไม่ค่อยสนใจเรื่องชงเรื่องชื่อจ้ะนะ ไปในห้างแล้วมัวแต่ไปสนใจแต่ชื่อมันไม่ต้องกินกันพอดีเลยด้วย เรารู้อยู่ว่ามันเป็นถั่วเพื่อนๆเราก็ซื้อมาสิเป็นถั่วเป็นคะน้าบรอกโคลีอะไรเงี้ยอันไหนที่แบบเราไม่เคยกินเราก็ไม่ลองไงเสียดายเงินเนาะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้จอยจับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ